ผลสำรวจของมูลนิธิอินเทอร์เน็ตร่วมพัฒนาไทยเกี่ยวกับสถานการณ์เด็กไทยกับภัยออนไลน์ในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคมปีที่แล้วนะคะ กลุ่มตัวอย่างที่ไปสำรวจเป็นเด็กอายุ เก้าถึงสิบแปด ปีเป็นเด็กไทยค่ะจำนวน หนึ่งหมื่นแปดร้อยสี่สิบหก คนจากทั่วประเทศ
จากผลสำรวจดังกล่าวจะพบว่าเด็กยุคใหม่นั้นเติบโตมากับโลกโซเชียลที่อาจจะบอกได้ว่าเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับชีวิตประจำวันเลยก็ตาม นักเรียนเกือบทุกคนใช้สื่อโซเชียลในการติดต่อสื่อสาร สืบค้นข้อมูล เพื่อความบันเทิง หรือด้านต่างๆ ซึ่งเราจะพบเห็นข่าวเกี่ยวกับภัยในโลกออนไลน์เกือบทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นภัยจากการถูกบูลลี่ ภัยจากการถูกหลอกลวง ภัยจากการโจรกรรมข้อมูลส่วนตัว ภัยจากการล่อลวงทางเพศ หรือภัยจากการติดเกม ซึ่งเราในฐานะที่เป็นครูเราจะพัฒนานักเรียนเพียง ไอ คิว และ อี คิว คงไม่พอ ครูจะต้องติดอาวุธความฉลาดทาง digital หรือ ดี คิว ให้กับนักเรียนด้วย เพื่อให้เขาเหล่านั้นเติบโตมาเป็นพลเมือง digital ที่มีคุณภาพ แต่เราจะสอนอย่างไรให้เด็กเหล่านั้นเรียนรู้อย่างสนุกและได้ความรู้ไปพร้อมๆกัน วันนี้มีเทคนิคดีๆมาแบ่งปันค่ะ เมื่อความสนใจของนักเรียนส่วนใหญ่อยู่บนโลกโซเชียล สนใจหน้าจอมากกว่าชั้นเรียน คุณครูจึงนำแนวคิดการบูรณาการการจัดการเรียนรู้ การสื่อสารภาษาอังกฤษกับความฉลาดทาง digital โดยผ่านกระบวนการเรียนรู้ Co ไฟว์ Step ซึ่งเป็นกระบวนการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบเชิงรุก หรือ Active Learning ภายใต้ชื่อกิจกรรมว่าแปลงห้องเรียนให้เป็นกองถ่าย เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้ รู้จักวางแผน ร่วมกันลงมือปฏิบัติ ร่วมกันตรวจสอบ ร่วมกันปรับปรุงแก้ไขเพื่อพัฒนาผลงานให้ได้บรรลุเป้าหมาย โดยคุณครูมีบทบาทเป็นเพียงผู้อำนวยความสะดวกในการจัดการเรียนรู้เท่านั้น เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมนักเรียนในการทำงานเป็นทีม ฝึกภาวะผู้นำผู้ตามที่ดี และฝึกความสามัคคี ครูจึงได้นำกิจกรรมโพสท่าถ่ายรูปให้โลกจำ โดยให้แต่ละกลุ่มส่งตัวแทนมาดูภาพที่กำหนด ร่วมกันโพสท่าถ่ายรูปให้เหมือนกับภาพ ทั้งในเรื่องของท่าทางและจำนวนสมาชิก หลังจากนั้นให้นักเรียนนำเข้าสู่บทเรียนด้วยเกมบิงโกในหัวข้อแอปพลิเคชันในชีวิตประจำวัน ซึ่งคุณครูได้ใช้คำถามกระตุ้นการเรียนรู้เพื่อให้นักเรียนเขียนชื่อแอปพลิเคชันที่หลากหลายในช่องตารางบิงโก เช่น แอปพลิเคชันที่เกี่ยวกับการศึกษา แอปพลิเคชันที่เกี่ยวกับความบันเทิง การช้อปปิ้งออนไลน์ โซเชียลมีเดีย การท่องเที่ยว หรือการเดินทาง ต่อจากนั้นครูเร้าความสนใจนักเรียนด้วยภาพยนตร์ตัวอย่างเรื่อง Search หาแม่หาย เพื่อชวนให้นักเรียนคิดตามว่าเกิดอะไรขึ้นในภาพยนตร์บ้าง และเราในฐานะที่เป็นนักเรียน เราจะสามารถเป็นพลเมือง digital ที่ดีได้อย่างไร ใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์กับสังคมได้อย่างไรบ้าง จากคำถามสำคัญในฐานะที่เราเป็นนักเรียน เราจะเป็นพลเมืองดิจิทัลที่ดีได้อย่างไร และเราจะนำความรู้นั้นลงสู่สังคมโลกได้อย่างไรบ้าง คุณครูจึงจัดกิจกรรมให้นักเรียนดำเนินการด้วยกิจกรรมกลุ่มโดยใช้กิจกรรม Jigsaw Reading โดยให้นักเรียนอ่านบทอ่านเรื่อง I am a Digital Citizen หลังจากนั้นแต่ละกลุ่มสรุปความรู้ด้วยผังความคิด และร่วมกันประเมินผังความคิดด้วย Gallery Walk และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของแต่ละกลุ่มเพื่อให้เกิดความรู้ที่หลากหลาย จากกิจกรรมที่ผ่านมา นักเรียนได้รับการพัฒนาในเรื่องของความรู้ในเรื่องความฉลาดทาง digital และเพื่อเป็นการส่งต่อความฉลาดทาง digital ลงสู่สังคมโลก คุณครูจึงได้มอบหมายให้นักเรียนแต่ละกลุ่มผลิตภาพยนตร์สั้น ความยาวไม่เกิน สาม นาที พร้อมด้วยโปสเตอร์ ภายใต้เงื่อนไขที่ครูกำหนด สาม ด้าน ได้แก่ ความฉลาดทาง digital หนึ่ง ด้าน แอปพลิเคชันที่ใช้ในภาพยนตร์ และประเภทของภาพยนตร์ ซึ่งจากกิจกรรมนี้นักเรียนจะได้ร่วมมือกันลงมือปฏิบัติจากการปฏิบัติจริง ปรึกษาหารือร่วมกันแบ่งหน้าที่รับผิดชอบ เกิดความคิดสร้างสรรค์ และมีการคิดอย่างเป็นระบบแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ซึ่งในกิจกรรมนี้คุณครูจะต้องอำนวยความสะดวกนักเรียนอย่างเต็มที่ และให้คำปรึกษานักเรียนทุกขั้นตอน เมื่อทุกกลุ่มผลิตภาพยนตร์สั้นเรียบร้อยแล้ว จะเป็นกิจกรรมการจัดฉายภาพยนตร์สั้น ซึ่งก่อนที่จะฉายภาพยนตร์นั้น ครูจะให้นักเรียนส่งตัวแทนมานำเสนอโปรโมทภาพยนตร์ของตนเองด้วยโปสเตอร์ ซึ่งเมื่อจัดฉายภาพยนตร์ในแต่ละเรื่องเรียบร้อยแล้ว จะให้แต่ละคนเขียนข้อดีข้อเสนอแนะลงในผลงานของเพื่อน โดยเขียนในกระดาษโพสต์อิทและนำไปแปะที่โปสเตอร์ภาพยนตร์ ซึ่งเมื่อจัดฉายครบทุกเรื่อง คุณครูและนักเรียนร่วมกันสะท้อนคิดด้วยกิจกรรม สี่ ไอ ได้แก่ I like I learn I wish I wonder หลังจากนั้นคุณครูและนักเรียนจะร่วมกันสะท้อนคิดในสิ่งที่ทุกคนเขียนมา เพื่อพัฒนางานต่อยอดต่อไป หลังกิจกรรมสะท้อนคิดให้แต่ละกลุ่ม พัฒนาปรับปรุงผลงานของตนเองตามข้อเสนอแนะที่ได้รับ แล้วเผยแพร่กิจกรรมต่างๆ ลงใน TikTok โดยติด แฮชแท็ก ซี เอช เอส ความฉลาดทาง digital พร้อมทั้งติดโปสเตอร์ภาพยนตร์ไว้จุดประชาสัมพันธ์ของโรงเรียน พร้อมทั้งประชาสัมพันธ์ช่องทางการรับชมภาพยนตร์สั้นไปยังผู้สนใจ ซึ่งจากกิจกรรมแปลงห้องเรียนให้เป็นกองถ่าย นักเรียนแต่ละคนจะได้รับการพัฒนาจุดแข็งหรือ Character Strength ที่แตกต่างกันไป คุณครูจึงให้นักเรียนได้บันทึก จุดแข็งที่ได้รับการพัฒนาลงในสมุดบันทึกที่กำหนดไว้ และสุดท้ายให้นักเรียนทำแบบประเมินความฉลาดทาง digital ผ่านเว็บไซต์
How could you do that? What?
จากกิจกรรมแปลงห้องเรียนให้เป็นกองถ่ายด้วยกระบวนการเรียนรู้ Co ไฟว์ Steps คุณครูหวังเป็นอย่างยิ่งว่านักเรียนจะได้รับการพัฒนาทั้งในเรื่องของ ไอ คิว อี คิว และ ดี คิว พร้อมที่จะก้าวเข้าสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ได้อย่างสมบูรณ์แบบ